สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ Channel นะคะ คลิปนี้ยายจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักฤาษีผสมอีกสายพันธุ์หนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มาทำความรู้จักกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดนะคะทุกคน ใบน้องก็จะมีลักษณะใบใหญ่คล้ายๆใบโพเลยนะคะทุกคน ใบน้องมีลักษณะใบใหญ่มากค่ะ แต่แต่จะบางนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ใบจะไม่หนาใบจะบาง จะขาดง่ายแตกง่ายนะคะทุกคน ตอนนี้น้องยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ ถ้าน้องกัดสีเต็มที่นะคะ สายพันธุ์นี้คือ สีจะเต็มใบเลยนะคะ จะเหลือแค่ขอบขอบค่ะ จะเป็นขอบเขียวๆ ตอนนี้น้องยังไม่กัดสีแต่ว่าแต่ว่าน้องยังคงเอกลักษณ์ของฤาษีผสมยังคงสี สีสันและลวดลายของฤาษีผสมสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนดูค่ะว่าใบน้องสวยไหมเนี่ยยังไม่กัดสีนะคะทุกคน ถ้าน้องกัดสีแล้วจะสวยขนาดไหนทุกคนก็ลองคิดดูนะคะสำหรับท่านที่ชอบฤาษีผสมนะคะ ท่านก็จะรู้ว่าฤาษีผสมนี้เขาสามารถที่จะแปลงกายเป็นหลายสีมากเลยนะคะทุกคน เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย สายพันธุ์นี้นะคะลำต้นของน้องจะมีลักษณะสีเขียวนะคะทุกคน สีเขียวสดใส ใบพื้นใบนะคะ ณ ตอนนี้พื้นใบจะเป็นพื้นใบสีเขียว ด่างขาวนะคะ ด่างเหลือง และก็จะมีสีชมพู สีโอรส สีน้ำตาลนะคะ ปะปนกันอยู่ในตรงกลางนะคะของใบ บางใบก็จะเป็นลายนะคะทุกคน ทุกคนดู จะมีลักษณะเป็นลวดลาย จะเป็นลายใบ สวยค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายเหมือนกันค่ะทุกคน และน้องก็เจริญเติบโตไวนะคะ ทุกคนดูความแข็งแรงของน้อง เนี่ยอายุอายุ อายุต้นกิ่งชำที่ยายชำนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะทุกคน และน้องช่วงนี้น้องเป็นหน้าฝนนะคะ น้องจะเจอฝนทุกวัน เกือบทุกวันเลย พอเวลาวันไหนที่ฝนไม่ตกนะคะ ทุกคนคือแดดแรงมากค่ะ น้องปรับตัวจะไม่ทัน แต่ว่าน้องก็ยังยังแข็งแรงและก็ยังโตไวนะคะทุกคน สายพันธุ์นี้นะคะ วิธีการดูแลก็คือเราจะดูแลที่สำคัญนะคะ ดูแลเรื่องดินค่ะทุกคน ดินจะต้องโปร่งมากๆนะคะ ทุกคนสำหรับสายพันธุ์นี้เพราะว่าลักษณะต้นน้องคือแบบอวบน้ำมากๆเลยค่ะ น้องจะอวบน้ำแล้วก็โตไว ยายจะให้เน้นที่ที่ที่ดินนะคะ ดินจะต้องโปร่งนะคะ ทุกคนวัสดุในการปลูกในการปรุงดินนะคะ ยายแนะนำเป็นกากมะพร้าวนะคะ ทุกคน กากมะพร้าวหรือว่าท่านใดที่ไม่มีก็สามารถที่จะใช้แกลบ แกลบดิบเก่าได้นะคะ ทุกคนนำมาผสมเพื่อจะให้ ให้ดินของ ให้ดินที่เรานำมาปลูกฤาษีผสมนี้มีความโปร่งสูงนะคะ ทุกคน และยังมีสารอาหารด้วยค่ะ หรือถ้าท่านใดไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ดินดินตามบ้านของเรานะคะ เป็นดินใต้ต้นไม้นะคะ ทุกคนที่มีใบไม้หมักหมม หรือว่าเป็นดินที่ดินหมักใบไม้นะคะ ทุกคน ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ ยายนำมาฝากนะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆบางอย่างที่ท่านบางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือว่าบางท่านที่รู้แล้วก็
ก็นำไปปรับใช้นะคะทุกคน และคลิปนี้ยายก็ มีมาฝากเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ